สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะนะคะอุ้ยอากาศดีฮ้อนคักเด้อมื้อนี้เออพอดีหลานเขามารับแล้วพี่น้องป้าก็เลยโอ้ยนู่นน่ะลือเลยค่ะพี่น้องสังกะสีบ่ถาเด้อลูกเขยนะคะวันนี้ก็เลยเอออากาศดีๆเลยออกมานะคะนั่งเอ่อชมวิวนะพี่น้องนะคะพอดีมาเห็นอันหมาอีเป็ดอันอีเป็ดสัมภเวสีอีเป็ดอันน่ะหลุดออกจากวัดมาปากเท่ากับรูเข็มนะคะอีสัมภเวสีตัวนี้อีเนรคุณหาแดกโกหกค้าความคนเขาไปทั่วเป็นบุคคลอันตรายอย่าไปอยู่ใกล้นะคะพี่น้องอ่าอีพวกนี้มันเนรคุณมันแดกเงินเขาไปแล้วเนี่ยมันก็บอกว่ามันไม่ได้กินเงินเขาไม่ได้กินเงินสายบุญอีดอกอีควายตัวนี้มันแก่ตายเฉยๆเห็นไหมคะมันเป็นการที่หักกันน่ะกับไอ้แคะไม่ลงนะเพื่ออยากได้เงินเขาอีสัตว์ตัวนี้เห็นแก่เงินเห็นแก่ได้นะคะอุ้ยว่ากูอยากแลกแลกกระดงคดีอีดอกอีควายกูไม่ได้เคยคิดเลยอยากจะได้เพราะกูรู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นมิจฉาชีพมึงหลอกลวงมึงวิ่งไล่ตบทรัพย์คนอื่นเขาเสี้ยมเขามาตลอดมาเสี้ยมให้กูเนี่ยนะคะไปทางที่ผิดๆกูถึงบอกว่าหูตาสว่างแต่อย่างน้อยอ่ะกูก็นะคะไม่ได้คิดอาฆาตอะไรนะคะก็รู้อยู่แล้วกรรมก็ต้องตามสนองนะคะเออในเรื่องการที่ออกมานั่งด่าเห่าหอนกูอ่ะไม่ยอมหยุดอ่ะก็ปล่อยมึงนะคะอีสัตว์เดรัจฉานอีขอทานแดกนะคะคนมันสันดานมันเหี้ยมันชั่วยังไงมันก็ชั่วมึงอ่ะจับมือกันดีๆเออกับไอ้แคะมันน่ะอืมอยากได้เงินสามแสนน่ะมันจะเอาที่ไหนมาให้มึงอีนอแตดมึงอ่ะคุยเหลือเกินนะแหมคลิปเสียงมีนะจ๊ะบอกให้ไอ้หลักฐานกูเยอะอีสัตว์นะคะอย่าโกหกถ้าไม่มีหลักฐานกูไม่เห่าหรอกจ้านะก็กูบอกแล้วไงพวกมึงอะเลวนะสิบแปดมงกุฎนะอีดอกนะคะมิจฉาชีพอือหืออีสัตว์หมาแหมมันคือหาเงินเนี่ยไม่ใช่เงินของมึงนะอีควายมึงแดกเงินกูไปหมดแล้วมึงขี้ออกไปแล้วไงมันก็ไม่ใช่ว่าเงินกูอีชาติหมาอีชาติชั่วนะคะอีอีเปรตสัมภเวสีอู้อีถังแตกโอ้โหมึงยิ่งกว่าอีส้วมแตกอีถังแตกอุ้ยส้วมแตกยังไม่เหม็นเท่ากับอีถังแตกนะคะอืมอีสัมภเวสีปากมึงก็เท่ากับรูเข็มนั่นแหละค่ะตูดแม่งก็เท่ากับกระมังอีนอแตกหีก็ใหญ่เท่ากับจรวดไปเป็นขายกะหรี่ขายหีทางไหนพัทยาไปยืนเสาไฟฟ้าไปยืนเสาต้นเอ่ออะไรนะเอ่อต้นต้นตาลต้นมะพร้าวของเขาระวังนะเจ้าแม่เขามีเยอะอีดอกนะคะแค่มึงก็ขัดส้วมเท่านั้นก็นั่งอมคุยเขาอย่างเดียวเด้อพุ่งออกกับอมคุยไม่เป็นอีชาติหมาสันดานอย่างอย่างมึงนะคะมันเลี้ยงไม่เชื่องอีคนแบบนี้เลี้ยงไม่เชื่องบุคคลอันตรายนะคะอย่าไปอยู่ใกล้นะอ่าอีป้าข้างวัดนะคะพี่น้องนะคะเขาปล่อยออกมาดังเห็นบ่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยิ้มล่ายิ้มเรื่องแต่อยากในเงินเขากับพี่น้องนะคะใส่ความเขาค้าความเขาอีดอกเนี่ยนะคะอู้อีสัตว์หมาเอ้ยมึงสาดสัวสันดานตำยังไงก็ตำนะอีควายนะคะแม่มึงจะไปตายทางไหนมึงก็ตายเลยอีสัตว์นะคะอีควายนะออกมานั่งเห่าหอนมาเกาะกระแสกูเลยจ้าอุ้ยกูไม่มีคำว่าสะทกสะเทือนละกูบอกให้กูมีแดก